ใช่ไหม
เขาเรียกตัวอะไรเนี่ย nubthong รู้ป่ะเขาเรียกตัวอะไร
ล่อ
ล่อเหรอคะ nubthong เห็นล่อที่ไหนเห็นล่อครั้งแรกในไหนลูก เห็นล่อที่ไหนคะ
เป็นล่อที่
จากไหนที่หนูเห็นครั้งแรกเลยอ่ะ
ที่นี่นั่นแหละ
ไม่ใช่ หนูดูรายการอะไรหนูดูทีวีรายการอะไรที่มีล่อเยอะๆ
รายการตบนอกกระดา
เหรอสนุกไหมคะ
สนุก
หนูดูไปกี่รอบแล้วลูกกบนอกกะลาตอนล่ออะ
โอ้ยตัวนั้นมันนอนอยู่อ่ะ
nubthong ดูกบนอกกะลาไปกี่รอบแล้วลูก
มันเลียเลียตัวเองอ่ะ
จ้า
มันเลียเลียเลีย
จ้ะ ทำความสะอาดค่ะ
ทำไมล่ะ
เขาเขาอาบน้ำให้ตัวเองไงเขาทำความสะอาดไง
เขาเอาฝักบัวอาบใช่ไหม
nubthong ตัวเองดูกบนอกกะลาไปกี่รอบแล้วลูก เขิน
แล้วมันทำอะไรอ่ะ